สวัสดีครับวิเคราะห์บอลประจำวันนี้วันพุธที่ 25 มิถุนายนมาพบกับผมในช่องทีเด็ดทอมมี่ V4 กันเหมือนเดิมนะครับและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กันฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆขอขอบคุณล่วงหน้านะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้แนวทาง7คู่ที่จัดมาให้นะครับก็เป็นตัวที่น่าสนใจทั้งนั้นนะครับหรือใครที่ยังไม่จุใจในกลุ่มครอบครัวของเราเนี่ยจัดให้ได้อีกตัวเน้นตัววีหรือว่าชุดโครงการมีให้ครบรับประกันความชัวร์ให้นะครับเพียงแค่พี่ๆสแกน QR code ที่หน้าจอหรือใครนะครับที่สแกนไม่เป็นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ปลอดภัยไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับจะพาไปลุยศึกชิงแชมป์สโมสรโลกเป็นคู่ระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจอกับอุลซานฮุนไดนะครับคู่นี้ลงเตะกันตอนตี 2นะครับไปดูที่ตารางคะแนนของกลุ่มนี้นะครับทางฝั่งดอร์ทมุนด์เนี่ยอยู่อันดับ 2 ของตารางมี 4 แต้มแข่งไปแล้ว 2 นัดชนะ 1 เสมอ 1 นะครับส่วนทางด้านฝั่งอุลซานฮุนไดเนี่ยอยู่อันดับ 4 นะครับมี 0 แต้มแข่งไป 2 นัดแพ้ทั้ง 2 นัดนะครับ Head to Head ของคู่นี้ยังไม่เคยพบกันนะครับไปดูที่ผลงาน 5 เกมหลังสุดนะครับเริ่มทางฝั่งดอร์ทมุนด์กันก่อนนะครับเก็บชัยชนะจากคู่แข่งเนี่ยได้ 4 นัดแล้วก็เสมอ 1 นัดเกมล่าสุดนะครับเอาชนะมาเมโลดี้เนี่ยไปได้ 4-3 นะครับส่วนทางด้านฝั่งอุลซานฮุนไดนะครับ5เกมหลังสุดชนะ 1 แล้วก็เสมอ 1 แพ้ไปถึง 3 นะครับโดยเป็นการแพ้ 3 เกมติดเลยนะครับเกมล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับฟูมิเนเซ่ไป 4-2 นะครับและสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับทางฝั่งดอร์ทมุนด์นะครับของกุนซืออย่างนิโก้โควักนะครับก่อนลงสนามวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีตัวเจ็บหน้าเดิมอย่างเอมเรชานนะครับซาลีออสคานนิโก้ชาร์ลอเตอร์แบกนะครับส่วนเรื่องการจัดทัพในวันนี้ใช้ระบบ 3-4-2-1 นะครับแนวรุกใช้เป็นยูเรนบรันนะครับแล้วก็จะมีโจบเบลลิงแฮมนะครับคอยปั้นเกมส่วนหน้าเป้าเนี่ยใช้เป็นเชลูซูลาซีนะครับส่วนทางฝั่งอุลซาฮุนไดนะครับก็ต้องบอกว่าน่าจะตกรอบแน่นอนอยู่แล้วนะครับสภาพความพร้อมวันนี้เนี่ยไม่มีตัวปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนส่วนเรื่องการจัดทัพใช้ระบบ 5-3-2 นะครับแดนกลางวางเป็นดาริยันโบยานิตนะครับแล้วก็จะมีจีฮินฮายอนนะครับ ส่วน 2 หัวหอกแดนหน้าเนี่ยใช้เป็นเอริกฟาเรียสแล้วก็อุมวอนซังนะครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะห่างชั้นกันเกินไปนะครับดอร์ทมุนด์เนี่ย พวกเขามีโอกาสเข้ารอบต่อไปเนี่ยสูงมากนะครับเพราะเก็บได้4คะแนนแล้วนะครับหากนัดนี้ชนะก็การันตีเข้ารอบทันทีนะครับแต่ถ้าแพ้โอกาสเนี่ยตกรอบมีสูงเช่นกันนะครับโดยเรทวันนี้ก็ต้องบอกว่าเปิดมาให้ทางฝั่งดอร์ทมุนด์นะครับเป็นต่อ2ลูกราคา2เปิดมาให้ 1.5-2 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 3-3.5 ราคา2เปิดมาให้3ลูกวันนี้แนะนำนะครับให้ต่อไปที่ดอร์ทมุนด์ได้เลยนะครับเพราะดอร์ทมุนด์เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งวันนี้เจอโจทย์ง่ายนะครับก็ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ย ก็คือฮุนซานฮุนไดนะครับที่น่าจะตกรอบไปแล้วคุณภาพเนี่ยต่างกันอย่างชัดเจนนะครับเกมนี้มองว่าอยู่ต่อดอร์ทมุนด์เนี่ยมีโอกาสเฮรับทรัพย์นะครับวันนี้ฟันธงให้ต่อไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์และคู่นี้ยิงกันเยอะให้กดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปนะครับยังอยู่ในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกเป็นคู่ระหว่างมาเมโลดี้ซันดาวเจอกับฟูมิเนเซ่คู่นี้ลงเตะกันตอนตี 2นะครับตารางคะแนนของกรุ๊ปนี้นะครับอยู่ในกรุ๊ป F นะครับทางฝั่งมาเมโลดี้ซันดาวอยู่อันดับ3มี3แต้มแข่ง2นัดชนะ1แพ้1นะครับส่วนฟูมิเนเซ่อยู่อันดับ1นะครับมี4แต้มแข่ง2นัดชนะ1เสมอ1นะครับ ส่วน Head to Head ของคู่นี้ยังไม่เคยพบกันนะครับไปดูที่ผลงาน 5 เกมหลังสุดนะครับมาเมโลดี้ซันดาวเนี่ยเก็บชัยชนะจากคู่แข่งไปได้ทั้งหมด 2 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 2 นัดเกมล่าสุดนะครับแพ้ให้กับดอร์ทมุนด์ไป 3-4 นะครับส่วนทางฝั่งฟูมิเนเซ่เองเนี่ย5เกมหลังสุดถือว่าฟอร์มดีนะครับชนะ 4 แล้วก็เสมอ 1 เกมล่าสุดนะครับเอาชนะอุนซานฮุนไดได้ 4-2 นะครับ และสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับมาเมโลดี้ซันดาวเนี่ยตัวแทนจากแอฟริกาใต้เนี่ยไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบนนะครับส่วนเรื่องการจัดทัพใช้ระบบ 4-1-4-1 นะครับโดยจะวางเป็นอิสลามเรลเนอร์นะครับส่วนลูคัสเบเรโลแล้วก็ทาชิกเมลทิวเนี่ยขึ้นเกมริมเส้นนะครับแล้วก็หน้าเป้าใช้เป็นเทมบ้าซาวาเน่นะครับส่วนทางฝั่งฟูมิเนเซ่ไม่มีใครเจ็บเช่นกันนะครับส่วนเรื่องการจัดทัพใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับจะวางเป็นจอร์จอาริอาร์ตแล้วก็กันโซนะครับเควินเซน่าเนี่ยประสานงานในแนวหลังนะครับแล้วก็จะส่งเป็นเกลมานคาโน่เนี่ย ลงเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยใส่กันยับแน่นอนสำหรับคู่นี้นะครับเนื่องจากคะแนนเนี่ยเบียดกันนะครับใน3ทีมนี้นะครับแต่ฟูมิเนเซ่เนี่ยเล่นง่ายกว่านะครับเพราะแค่เสมอก็การันตีเข้ารอบเพียงแต่อาจจะไม่ใช่แชมป์กลุ่มนะครับขณะที่มาเมโลดี้เนี่ยต้องชนะเท่านั้นนะครับส่งผลให้ตัวแทนจากแอฟริกาเนี่ยต้องเดินหน้า ไล่เกมบุกเข้าใส่แบบไม่มีทางเลือกแน่นอนขณะที่ทีมจากบราซิลเนี่ยก็คงเน้นตั้งรับแล้วรอโต้กลับนะครับ ผลงานโดยรวมมาเมโลดี้เนี่ยไม่ถึงกับแย่นะครับล่าสุดแพ้ต่อดอร์ทมุนด์เนี่ยแบบน่าประทับใจ3-4แต่ให้เห็นนะครับถึงจังหวะการเข้าทำแบบดุดันเลยนะครับเช่นเดียวกับฟูมิเนเซ่นะครับที่ยิงได้ถึง4ตุนไว้ในแมตช์ก่อนนะครับไม่แปลกเลยนะครับวันนี้ถ้าเราจะได้เห็นสกอร์กันหลายลูกนะครับดังนั้นว่ากันตามสถานการณ์แล้วก็ตามฟอร์มเนี่ยเชื่อว่ามาเมโลดี้ต้องการ3คะแนนนะครับอาจจะแพ้ไม่ขาดด้วยนะครับ คู่นี้เนี่ย rate เปิดมาให้ทางฝั่ง ฟูมิเนเซ่เป็นต่ออยู่ที่ 0.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 0.5-1 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 2.5-3 วันนี้แนะนำให้ลองไปที่มาเมโลดี้ซันดาวไว้ก่อนละกันนะครับคิดว่าไม่น่าแพ้อย่างแย่ก็แค่เสมอคู่นี้เนี่ยน่าจะข้ามกำแพงกันด้วยนะครับให้กดไปที่สกอร์สูงครับคู่ต่อไปนะครับยังอยู่ในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกเป็นคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานเจอกับลิเวอร์เพลคู่นี้ลงเตะกันตอน 8 โมงนะครับ ไปดูที่ตารางคะแนนของกรุ๊ปนี้นะครับอยู่ในกรุ๊ป E นะครับทางฝั่งอินเตอร์เนี่ยอยู่อันดับ 2 ของตารางมี 4 แต้มแข่งไป 2 นัดชนะ 1 เสมอ 1 นะครับส่วนลิเวอร์เพลเนี่ยอยู่อันดับที่ 1 ของตารางมี 4 แต้มนะครับแข่ง 2 นัดชนะ 1 เสมอ 1 นะครับ Head to Head ของคู่นี้ยังไม่เคยพบกันนะครับไปดูที่ผลงานของอินเตอร์มิลานนะครับ5เกมหลังสุดเนี่ยชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 เกมล่าสุดนะครับเฉือนเอาชนะอุราวะเรดเนี่ยไปได้2-1นะครับส่วนทางฝั่งลิเวอร์เพลเอง5เกมหลังสุดชนะ 2 แล้วก็เสมอ 3 นะครับเกมล่าสุดเสมอกับมอนเตเลเนี่ยไป0-0นะครับ และสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับอินเตอร์ของกุนซืออย่างคริสเตียนคิวูนะครับก่อนลงสนามวันนี้เนี่ยพวกเขายังคงไม่มีมาคุตูรามนะปิโอตอสลินสกี้แบงจาแมงปาวานะครับยันบิวเชกนะครับที่เจ็บส่วนข่าวดีจะได้ตัวฮาคาซัตฮาโนกูนะครับดาวิเต้ฟาโตซี่เนี่ยแล้วก็เดลเซลดุมฟี่นะครับหายเจ็บกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งนะครับส่วนเรื่องการจัดทัพในวันนี้ใช้ระบบ 3-5-2 นะครับแดนกลางส่งเป็นนิโคโรบาริล่านะครับฮาคานซัตฮาโนกูแล้วก็เฮลิตมาคิทยานนะครับ2หัวหอกแดนหน้าวันนี้เนี่ยส่งเป็นเซบาสเตียนเอสโปซิโตแล้วก็เลาโตโรมาติเนสนะครับส่วนทางฝั่งริเวอร์เพลทเนี่ยตัวแทนจากอาร์เจนตินานะครับของกุนซืออย่างมาเซโลกายาโดนะครับก่อนลงสนามวันนี้จะขาดผู้เล่นอย่างเควินคาสโตโนนะครับเอนโซเปเรสจูเรโนกากอสโปนะครับที่ติดโทษแบนทั้งหมดส่วนเรื่องการจัดทัพเนี่ยใช้ระบบ 3-1-3-3 นะครับจะส่งเป็นผู้เล่นอย่างมาซิเรโนเมชานะครับฟาคุนโดโคลิดิโอนะครับแล้วก็ฟังโกมัตโตอุโนเนี่ยลงเป็น3ประสานแดนหน้านะครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้เป็นการโคจรมาพบกันที่ทั้ง2ทีมเนี่ยมีคะแนนเท่ากันนะครับและโอกาสผ่านเข้ารอบต่อไปเนี่ยก็มีด้วยกันทั้งคู่นะครับบอกได้เลยวันนี้เนี่ยไม่มีใครยอมใครแน่นอนนะครับโดยเลทก็ต้องบอกว่าเปิดมาให้ทางฝั่งอินเตอร์เป็นต่ออยู่ที่ 0.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 0.5-1 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 2.5-3 วันนี้แนะนำนะครับให้ต่อไปที่อินเตอร์มิลานเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับเพราะมองว่าอินเตอร์แข็งแกร่งมากกว่าระบบทีมเนี่ยดีกว่านะครับเกมนี้ได้ตัวหลักกลับมาช่วยทีมได้หลายรายนะครับและเกมนี้พวกเขาจำเป็นต้องใส่เต็มร้อยนะครับเพราะหากแพ้ขึ้นมาโอกาสตกรอบเนี่ยมีสูงเช่นกันนะครับเนื่องด้วยคู่อย่างมอนเตรเนี่ยน่าจะเอาชนะอุราวะได้อย่างแน่นอนนะครับดังนั้นวันนี้มองว่าอินเตอร์จะสู้เต็มที่และก็ไล่บี้เอาชนะริเวอร์เพลทไปได้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้แนะนำให้อยู่ฝั่งต่อที่อินเตอร์มิลานแล้วคู่นี้เนี่ยน่าจะยิงกันไม่ข้ามกำแพงยิงกันน้อยให้กดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปยังอยู่ในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกเป็นคู่ระหว่างอุราวะเรดเจอกับมอนเทเรคู่นี้ลงเตะกันตอน 8 โมงนะครับไปดูที่ตารางคะแนนของกลุ่มนี้นะครับก็ต้องบอกว่าอุราวะเรดเนี่ยอยู่อันดับ 4 ของตารางมี0แต้มนะครับแข่งไป2นัดแพ้ทั้ง2นัดส่วนทางฝั่งมอนเตเรเนี่ยอยู่อันดับ3นะครับมี2แต้มแข่งไป2นัดเสมอ2นัดนะครับ head to head ของคู่นี้ยังไม่เคยพบกันนะครับไปดูที่ผลงานของทั้ง2ทีมนะครับทางฝั่งอุราวะเรดเนี่ยเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้1นัดเสมอ1นัดแพ้3นัดนะครับเกมล่าสุดแพ้ให้กับอินเตอร์มิลานไป2-1นะครับส่วนทางฝั่งมอนเตเรเนี่ย5เกมหลังสุดชนะ2เสมอ2แพ้1เกมล่าสุดเสมอกับริเวอร์เพลทไป0-0นะครับ และสำหรับความพร้อมในวันนี้อุราวะเรดครับของกุนซืออย่างมาเชียสคอซ่านะครับก็ต้องบอกว่า วันนี้เนี่ยไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเพิ่มแล้วนะครับนอกจากเสียไคชิบาโตะนะครับกองกลางแค่เพียงรายเดียวเท่านั้นที่เจ็บนะครับส่วนเรื่องการจัดทัพใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยมียาซูเกะมาชิโอะนะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้านะครับแล้วใช้มาเทอุสซาวิโอนะครับรับจ็อบเป็น playmaker นะครับ ส่วนทางฝั่งมอนเตเรเนี่ยก็ต้องบอกว่ากุนซืออย่างโดแม็กดอเรนเนี่ยก่อนลงสนามวันนี้นะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามาเพิ่มนะครับนอกจากเสียผู้เล่นอย่างคาร์ลอสซันเรโลนะครับแค่เพียงรายเดียวที่เจ็บนะครับส่วนเรื่องการจัดทัพเนี่ยใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับจะส่งเป็นเกลมานเบตาลามี่นะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้าแล้วใช้ซิกิโอกานาเลสเนี่ยรับอาสาปั้นเกมลุกอยู่ด้านหลังนะครับ ก็ต้องบอกว่าเกมนี้เกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มนะครับก็ต้องบอกมีความหมายสำหรับทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นอุระวะเรดนะครับที่ต้องประเดิมแต้มแรกในทัวร์นาเมนต์หลังแพ้รวด2เกมติดนะครับนอกนั้นทางฝั่งมอนเตเรเนี่ยที่ต้องการ3คะแนนเพื่อลุ้นเข้าสู่รอบต่อไปนะครับแต่อาจจะต้องรอลุ้นผลอีกคู่ด้วยเช่นกันนะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยแรงจูงใจนะครับสำหรับตัวแทนประเทศเม็กซิโกยิ่งใหญ่กว่าพอสมควรและแน่นอนว่าศักยภาพของทีมกับสไตล์การเล่นเนี่ยดูจะเหนือกว่าคู่แข่งเยอะนะครับฉะนั้นไม่แปลก rate วันนี้นะครับเปิดมาให้ทั้งฝั่งมอนเทเรเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ 0.5-1 ราคา 2 เปิดมาให้ 1 ลูกสูงตามกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2.5-3 ราคา 2 เปิดมาให้ 2.5 วันนี้แนะนำนะครับให้ต่อไปที่มอนเทเรนะครับแล้วคู่นี้เนี่ยน่าจะยิงข้ามกำแพงให้กดไปที่สกอร์สูงนะครับ คู่ต่อไปจะพาไปลุยศึกอเมริกาเมเจอร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างโตรอนโต FC เปิดบ้านเจอกับนิวยอร์กเรดบูลคู่นี้ลงเตะกันตอน 6:30 นนะครับไปดูที่ตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนะครับทางฝั่งโตรอนโตเนี่ยอยู่อันดับที่ 14 ของตารางมี 13 แต้มแข่งไป 17 นัดชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 10 ส่วนทางด้านฝั่งนิวยอร์กเรดบูลเนี่ยอยู่อันดับ 8 นะครับมีอยู่ 27 แต้มแข่งไป 18 นัดชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 7 นะครับ Head to Head ของคู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่านิวยอร์กเรดบูลเนี่ยผลงานคมกว่าโตรอนโตมากๆนะครับโดยเกมล่าสุดเนี่ยเอาชนะโตรอนโตนะครับไปได้2-1นะครับส่วนฟอร์มการเล่น5 เกมหลังสุดนะครับทางฝั่งโตรอนโตเนี่ยเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้เพียง 1 นัดแล้วก็แพ้ไปถึง 4 นัดเกมล่าสุดเปิดบ้านพลาดท่าแพ้ให้กับชาร์ลอต FC ไป 2-0 นะครับส่วนทางฝั่งนิวยอร์กเรดบูลเนี่ย5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับเกมล่าสุดออกไปเยือนออสตินนะครับแพ้ออสติน2-1นะครับและสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับขอเริ่มทางฝั่งโตรอนโตนะครับกุนซืออย่างโรบินเฟรเซอร์เนี่ยก่อนลงสนามวันนี้จะขาดผู้เล่นอย่างโรบินแล้วก็จะขาดผู้เล่นอย่างแดเอเคอร์นะครับโคบี้แฟรงคลินนะครับซิลกนโกมิสแล้วก็เฟเดริโกเบนาเดคีนะครับที่เจ็บส่วน ขณะที่กองหน้าอย่างไทริสไซเปอร์เนี่ยติดภารกิจรับใช้ทีมชาติตรินิแดดนะครับแล้ววันนี้เนี่ยคาดว่าจะใช้ระบบ 3-4-2-1 นะครับแนวรุกวางเป็นแมสซิมโดมิงเกวสนะครับทีโอคาบีโบดูนะครับโดยหน้าเป้าเนี่ยวางเป็นโอราบรินฮิวเซนนะครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างนิวยอร์กเรดบูลเนี่ย ผู้จัดการทีมอย่างซันโดชวาร์ตนะครับก่อนลงสนามจะขาดผู้เล่นอย่างเซิร์ชเอนโกมานะครับดีแลนลีนิสมาเซโลโมราเลสนะครับโอมาวาเลนเซียไรอัลเมเชลนะครับที่เจ็บส่วนเรื่องการจัดทัพเนี่ยใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับแดนกลางใช้เป็นเอมิลฟลอยเบิร์กนะครับเคเมลอนฮาร์เปอร์นะครับคอยปั้นเกมส่วนหน้าเป้าใช้เป็นเอริกปูโชนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ คู่นี้นะครับก็ต้องมาเจอกับโตรอนโตนะครับพวกเขาเนี่ยแพ้ในบ้าน 4 เกมติดขณะที่ผู้มาเยือนอย่างนิวยอร์กเรดบูลผลงานนอกบ้าน 5 เกมหลังสุดคว้าชัยชนะไปได้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับโดยเรทวันนี้ก็ต้องบอกว่าเปิดมาให้ทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างนิวยอร์กเรดบูลเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ 0-0.5 ราคา 2 เปิดมาให้เสมอสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2-2.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 2.5 วันนี้แนะนำนะครับให้ต่อดีที่สุดแล้วเพราะมองว่านิวยอร์กเรดบูลเนี่ยอยู่อันดับที่สูงกว่าแถมสถิติการเจอกันนะครับนิวยอร์กก็ทำได้เหนือกว่าเกมนี้มั่นใจว่าจะมีทีเด็ดที่จะเอาชนะเจ้าบ้านได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ฟันธงต่อไปที่นิวยอร์กเรดบูลและคู่นี้ยิงกันเยอะให้กดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปนะครับยังอยู่ในศึกอเมริกาเมเจอร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่าง Sporting Kansas เปิดบ้านเจอกับ Charlotte FC คู่นี้ลงเตะกันตอน 7:30 นนะครับไปดูที่ตารางคะแนนนะครับเริ่มทางฝั่ง Sporting Kansas นะครับ อยู่อันดับที่ 13 นะครับมี 16 แต้มแข่งไป 18 นัดชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 10 นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่าง Charlotte FC อยู่อันดับ 9 นะครับมี 25 แต้มแข่งไป 18 นัดชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 9 นะครับส่วน Head to Head ของคู่นี้ยังไม่เคยพบกันนะครับไปดูที่ผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับทั้งฝั่ง Sporting Kansas เนี่ยเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้ 1 นัดเสมอ 2 นัดแล้วก็แพ้ 2 นัดเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับ FC ดักราสเนี่ยไป 4-2 นะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างชาร์ลอต FC 5 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับเกมล่าสุดออกไปเยือนฟิลาเดลเฟียยูเนียนเนี่ยแพ้ให้กับฟิลาเดลเฟียยูเนียนไป2-1 นะครับ และสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับขอเริ่มทางฝั่ง Sporting Kansas กันก่อนนะครับของกุนซือรักษาการอย่างเคอรี่ชาวานินนะครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานเคลลี่เซลตันนะครับที่ติดโทษแบนรับ2เหลืองจากเกมล่าสุดเช่นเดียวกับพวกเนมันยาราโดยานะครับโดนี่โรเซโลโรเบิร์ตโอเวอร์เดอร์นะครับเป็น3แข้งตัวเจ็บส่วนเรื่องการจัดทัพวันนี้เนี่ยใช้ระบบ 4-3-3 นะครับโดยจะมีชาปี้ซูเลมานอฟนะครับเดยานเยโรยิตนะครับแล้วก็อีลักทอมมี่เนี่ยเป็น3ประสานแดนหน้านะครับส่วนทางฝั่งชาร์ลอต FC นะครับวันนี้ของกุนซืออย่างดีสมิธจะไม่มีชื่อของทีมรีดนะครับแพทริกอัตเยมันนะครับเป็นตัวหลักที่ติดภารกิจรับใช้ทีมชาตินะครับเช่นเดียวกับนาธานบรีดนะครับจอเรนบราฟนิฟลาซาเบอร์รีมาฟนะครับแล้วก็แฟรนดอนเบนลิตเนี่ยเป็นเหล่าตัวเจ็บทั้งหมดนะครับส่วนเรื่องการจัดทัพใช้ระบบ 4-3-3 นะครับโดยจะมีเกลวินบากลาสนะครับไอแดนโตโคมาตินะครับวินฟีซาฮาผนึกกำลังกันสร้างสรรค์แดนหน้านะครับ เขาจะบอกว่าวันนี้ชาร์ลอต FC เนี่ยฟอร์มกำลังแย่เข้าขั้นวิกฤตนะครับหลังจากแพ้ไปถึง7จาก9เกมที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่าทางฝั่ง Sporting Kansas เนี่ยอาจจะผลงานไม่ได้น่าประทับใจสักเท่าไหร่แต่อย่างน้อยๆพวกเขาเนี่ยแพ้ไป2นัดตลอด6เกมที่ผ่านมานะครับยิ่งได้บู๊ในรังของตัวเองวันนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าค่อนข้างที่จะแข็งอยู่เช่นกันนะครับโดยเลทเนี่ย เปิดมาให้ทางด้านเปิดมาให้เสมอราคา 2 เปิดมาให้ชาร์ลอตเป็นต่ออยู่ที่ 0-0.5 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 3 ลูกราคา 2 เปิดมาให้ 2.5-3 วันนี้แนะนำนะครับให้วางไปที่เจ้าถิ่นอย่างสปอร์ติ้งแคนซัสไว้ก่อนละกันนะครับคิดว่าไม่น่าแพ้นะครับเล่นในบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเอาชนะได้แน่นอนนะครับและคู่นี้เนี่ยยิงกันข้ามกำแพงให้กดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่สุดท้ายในศึกอเมริกาเมเจอร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างเซนต์หลุยส์ซิตี้เปิดบ้านเจอกับออร์แลนโดซิตี้คู่นี้ลงเตะกันตอน 7:30 นนะครับไปดูที่ตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนะครับเริ่มทางฝั่งเซนต์หลุยส์อยู่อันดับที่ 14 นะครับมี 15 แต้มแข่งไป 18 นัดชนะ 3 เสมอ 6 แพ้ 9 นะครับส่วนทางฝั่งออร์แลนโดซิตี้อยู่อันดับ 5 นะครับมีอยู่ 30 แต้มแข่งไป 18 นัดชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ 4 นะครับ head to head ของคู่นี้นะครับเคยเจอกัน 1 นัดนะครับเป็นทางฝั่งออร์แลนโดซิตี้เนี่ยเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเซนต์หลุยส์เนี่ยไปได้2-1นะครับส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังสุดนะครับทางฝั่งเซนต์หลุยส์นะครับเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้เพียง 1 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 3 นัดเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับ LA Galaxy ไป3-3นะครับส่วนทางฝั่ง คอร์แลนโดซิตี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดแพ้ 3 นัดนะครับเกมล่าสุดออร์แลนโดซิตี้ออกไปเยือนโคโลราโดราปิดนะครับเฉือนเอาชนะได้ 1-0 นะครับ และสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับขอเริ่มทางฝั่งเซนต์หลุยส์กันก่อนละกันนะครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานโยฮิมนิวสันนะครับรัชมุดอัมนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนการจัดทัพในวันนี้เนี่ยใช้ระบบ 4-2-3-1 แดนกลางมีแกนหลักอย่างอัคลี่วักนะครับเป็นจอมทัพ ส่วนแนวรุกเนี่ยวางเป็นมัตเซลอาเตลนะครับคอยปั้นเกมนะครับส่วนหน้าเป้าใช้เป็นเจ้าคิวรัสนะครับส่วนทางฝั่งออร์แลนโดซิตี้นะครับผู้มาเยือนเนี่ยจะไม่มีชื่อของวิลเดอร์กาตาเกนานะครับยูทาโร่ซึคาดะนะครับดันแคนแม็กไกนะครับที่มีการบาดเจ็บนะครับรวมไปถึงอเล็กฟิลแมนที่ไปรับใช้ทีมชาติส่วนเรื่องการจัดทัพเนี่ยใช้ระบบ 4-4-2 นะครับแดนกลางมีแกนหลักอย่างโจรันเบลเกตนะครับเอดูอาโดอาตูเอต้านะครับเป็นตัวชูโรงนะครับส่วนคู่กองหน้าเนี่ยใช้เป็นหลุยมูเลียวแล้วก็มาร์ตินโอเจดานะครับก็ต้องบอกว่าเซนหลุยนะครับยังหาจุดเปลี่ยนไม่เจอนะครับแถมผลงานตลอด 8 เกมที่ผ่านมาเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้แค่ 1 นัดแพ้ไปถึง 5 นะครับมองว่าเกมนี้เนี่ยแม้จะเปิดบ้านรับมือทีมจากตะวันออกอย่างออร์แลนโดซิตี้ถือว่ามาตรฐานสูงกว่าเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะอีกทั้งเกมล่าสุดทางด้านออร์แลนโดซิตี้เนี่ยเพิ่งจะคืนฟอร์มนะครับหลังบุกเอาชนะโคโลราโดราปิดเนี่ยได้ 1-0 นะครับทำให้การเล่นเกมวันนี้พวกเขาอยู่ในจุดที่มีความมั่นใจอยู่พอตัวนะครับเมื่อพิจารณาจาก rate วันนี้ก็เปิดมาไม่แพงให้ออร์แลนโดซิตี้เป็นต่ออยู่ที่ 0-0.5 ราคา 2 เปิดมาให้เสมอสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 3 ลูกราคา 2 เปิดมาให้ 2.5-3 วันนี้แนะนำนะครับให้ต่อไปที่ทีมเยือนอย่างออร์แลนโดซิตี้นะครับคู่นี้เนี่ยน่าจะยิงกันข้ามกำแพงและให้กดไปที่สกอร์สูงนะครับแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับแนวทาง 7 คู่นะครับเดี๋ยวจะสรุปให้อีก1รอบสำหรับในคู่แรกดอร์ทมุนด์เจอกับวุนซานฮุนไดนะครับคู่นี้แนะนำให้ต่อไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปนะครับมาเมโลดี้ซันดาวเจอกับฟูมิเนเซ่คู่นี้แนะนำรองไปที่มาเมโลดี้ซันดาวแล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปอินเตอร์มิลานเจอกับลิเวอร์เพลนะครับคู่นี้แนะนำต่อไปที่อินเตอร์มิลานแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับ คู่ต่อไปนะครับอุราวะเลสเจอกับมอนเทเรนะครับคู่นี้แนะนำต่อไปที่มอนเทเรแล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปนะครับโตรอนโต FC เปิดบ้านเจอกับนิวยอร์กเรดบูลคู่นี้แนะนำให้ต่อไปที่นิวยอร์กเรดบูลแล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปสปอร์ติ้งแคนซัสซิตี้เปิดบ้านเจอกับชาร์ลอต FC นะครับคู่นี้แนะนำวางไปที่สปอร์ติ้งแคนซัส ให้กดไปที่สกอร์สูงส่วนนี้คู่สุดท้ายเนี่ยเซนต์หลุยส์ซิตี้เปิดบ้านเจอกับออร์แลนโดซิตี้คู่นี้แนะนำให้ต่อไปที่ออร์แลนโดซิตี้แล้วคู่นี้เนี่ยยิงกันเยอะให้กดไปที่สกอร์สูงนะครับจัดไป